เด้เห็ดน้ำหมากพวกเจ้า
เอาขึ้นมาเลยโอ้บักงามเลยเขาเบิ่งดู
เด้เห็นบ่
โอ้พุ่นน่ะ
เด้
งายเงือบมันงายเงือบไปพุ่นเออปีนมาหน่อย เขาจึงเห็นอันนี้มันเห็นยังบอกเขา
เห็ดน้ำหมาก ฮะ
เห็นยัง
นี่ฮะเห็ดน้ำหมาก
เออมันจะเห็นนี่แหละครับป่างามเลย งายไปอีกเออ ปีนมาบัดนี้หัวมันเขาเห็นหัวมันเลย เออนี่ โซเวียตเขาไปกินได้
แม่นบ่
เออเห็ดน้ำหมากบักงามเลยน่ะ
เห็นเนาะ เต็มหมดเลยมันบ่
มันเออเอาได้ไหม ไปไปไปเอาทางหน้าอีก เอาเอาเอาพ่อเลยไปเอาทางหน้าเลย ไปนี่
มันอ่อนอ่อน
ให้เขาเบิ่งดู ให้เขาเบิ่งดูงามเลย
เห็ดน้ำหมากพวกเจ้า
นี่
อ่อนอ่อน
เออ ไป
ข้อยก็ เนาะเอาอยู่บ่
เอาเออจิ้มขึ้นมา นี่
อ่อนอ่อนพุ
เจ้านี่เก็บเบิดคูเฮ็ด
เก็บเบิดทุกเห็ดเห็นบ่ได้
นี่ดิ
นี่งามตัวนี้เนาะ
เอองามกิน
สีอ่ำๆพวกเจ้าเนสีนี่
เบิ่งเบิ่งเออ ปีนเนอะปีนข้าง
เด้
เป็นยังสิบ่แม่นงามบ่งามเฮ็ดน้ำหมากเห็นบ่
แม่นบ่สักกะสิเอาแถวนี้แหละ
เอาแม่
โอ้บ่ได้อึดพู้นน่ะ
อืม